มาตัว เขาตั้งใจมาแล้ว
โอเค
ตัวจะต้อง สักกับเขาตัวสัก
อะไรอ่ะ
แล้วพี่โบสักปาก
เพื่ออะไร
เป็นเพื่อนเมียไง ตัวพร้อมยัง สัก สีชมพู
ร้องยังหมา
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai นะคะทุกคน EP นี้นะคะพี่โบไม่ได้ทำนานมากๆนะคะสำหรับ EP ที่เกี่ยวกับพี่โบกับพี่ยิ้มแค่2คนเป็นคลิป vlog คลิปเรียวๆนะคะวันนี้นะคะจะบอกว่าพี่โบนะคะจะไปลองขอพี่ยิ้มในการทำเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดพี่โบไปฉีดโบท็อกมานี่เห็นไหมหน้าผากก็ดีขึ้นมาแล้วคือไม่ย่น
จมูกดูสันเป็นปมเส้นผมยังทำให้ไหล
อ่ะขึ้นภาพนี้มาเห็นไหมทุกคนคือแบบอายุมันเริ่มเยอะแล้วหน้าพี่โบอ่ะแบบย่นแบบนี้เลยอันนี้คือพี่โบฉีดโบท็อกมาแล้วนะคะสวยไหมแต่ทีนี้พี่โบนะคะจะไปขอพี่ยิ้มสักปากสักปาก
บอกให้มึงตั้งสติให้มึงคิดดีๆก่อน
ตื่นมาแล้วแบบว่าปากชมพูเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากไปฉีดฟิลเลอร์ อยากให้มันเจอแบบขอบชัดๆนิดนึงแล้วก็อีกอย่างนึงคืออยากแบบว่า เติมฟิลเลอร์คางนิดนึงนะ เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
หน้ากูจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
เอาว่าเดี๋ยวไปปรึกษาพี่ยิ้มกันดูซิว่าพี่ยิ้มเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร
หัวเทวดาหัวเทวดา
ตัว พาเขาไป
ใส่ไปไหน
พาเขาไปสักปากหน่อย
โอ้
เขาอยากปากชมพูตื่นมาแล้วแบบว่าเหมือนทาลิปเลยอ่ะใช่ไหม
รอ
น่ะ
ทำไม
ส้มตำอ่ะ
ทำไมเหรอ
แดกเข้าไป
แล้ว
ให้พริกเผ็ดๆนะมึงจะเอาแดงถึงหูได้
อันนั้นมันปากเจอมัน
นั่นน่ะอย่างนั้นแหละ
เนี่ยแล้วพอเมียหน้าแก่แล้วก็มาบ่น
มีเมียแก่เพราะว่าแม่ฝากมา
โอเคได้เนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ลองดู5 นาที ซ้อมก่อน
อยากจะกินอยู่
ถ้าชมพูกลับมาแล้วสวย เดี๋ยวทำเลย
วันนี้อ่ะเจนินอ่ะพี่สาวตัว
แล้ว
เขามาสักคิ้วให้แม่ลีแล้วเขามีสักปากเขาอยากสักปากเขาขอไปสักด้วยไหม
แม่สักคิ้วยักษ์เหรอ
เออเฮ้ยแม่ทำปากยักษ์ด้วยตรงเนี้ย
ไม่ใช่
นางยักษ์สารตรา
อยากได้ผัวปากกระจับไหม
อยาก
เดี๋ยวจัดให้
ตัวให้พี่หน่องทำปากกระจับให้หน่อย
ให้ทำไง
เพราะว่าเขาว่าสักไม่ได้แล้วเพราะเขากินแซ่บอดไม่ได้จริงๆ7 วันอะ
ไม่เสียเงินไม่เสียเงิน
ทำไง
หนังยางหนังยาง
อ๋อ
รับเลยเหรอไหนละ
เออดูดิ เริ่มต้นจากการทำปากกระจับมา คลิปเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ทำไมการที่ผู้หญิงจะสวยจะแบบว่ารักสวยรักงามจะสวยนี่ทำไมมันแบบต้องลำบากมากเลยตัว เนี่ยเขาจะสักปากอ่ะเขาก็กลัวกินแซ่บไม่ได้ แล้วเนี่ยดูแล้วถ้าเขาจะทำปากกระจับเขาก็ต้องเจ็บแบบนี้
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เนี่ยเหมือนติ่งอะไรทั้งอย่าง
เกลียดมาก
เอาออกได้แล้วเอาออกได้แล้วเอาออกได้ได้
จับยังกระจับยัง
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย
เหมือนตัว
ไหลอ่ะ
เนื้อปาก
ตัวไม่มีอ่ะ
เนื้อปากไม่มีอ่ะ
ตัวเป็นคนปากจัดอ่ะคือว่า
เฮ้ยปากจัด
มึงต้องเอามือจับไว้ก่อน
ไม่อยู่
มันอยู่
ทำปากโจนี่ทำปากโจงั้นอ่ะ
มันอย่างนั้นเลย
เหมือนปากหมูเลย
ได้ปากเป็ดวะ
ละบม
สายฝอ
สายฝอ
ดู
ทำทำไม
จะพาไปทำสายฝอ
ไม่เลี้ยงเมียเลยนะเดี๋ยวนี้เลี้ยงยาคูรักสุขภาพ
รักสุขภาพ
ดูปากกระจับ
ไปขายน้ำเปรี้ยวมานิดนึงขาดไม่ได้
เขาเรียกว่า ปากสายฝอ
ใช่ดูดขวด
ก็จะหอม
ทำไง
ดูดขวด
ทำไงแล้วปากก็จะกระจับเลย แล้วเขาออกไปจากบ้านทีเขาก็ต้องดูดยาคูที
อย่าให้กูทำไม่ได้ว่ะ
บาง
5 นาทีเท่านั้น จะขึ้นเดี๋ยวดู
มึงขึ้น5 นาทีแต่มึงอย่าลืมหลังจากนั้นนะ
อยู่นานเลยเหรอ
เป็นไรอ่ะถ้าหลังจากนั้นเป็นไรอ่ะ
อยู่นานเลยฮะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูผลลัพธ์จากมันนะคะ
One hour later.
วิธีทำปากกระจับง่ายๆตัวเขามีเครื่องปากกระจับมาตั้งนานแล้วแต่ตัวไม่เอามาใช้เอง
มึงพูดไม่ชัดตอนนี้มึงพูดไม่ชัด
นี่นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวได้ประมาณนี้
ทำยังไง
ใช่ไหมวะ
คุณนะกูว่าเนี่ย
บ้า
จะบอกคุณนะ
ถ้าตัวดูดจะได้แบบไหนอ่ะ
เฮ้ยทำปากหุบๆหน่อยมันดูดลมในปอดทำปากหุบๆ หุบๆปาก
ไม่ได้
หุบปากหุบปาก
คิดดูดิ
มันดูดเยอะขนาดนี้ไงดีนะดีนะ
มันไม่ออกแค่ปากมันออกทั้งอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันรู้สึกว่ามันออกหมดเลยวะ
เติมฟิลเลอร์ไม่เติมฟิลเลอร์ข้างแก้มเติมฟิลเลอร์ข้างแก้ม
แก้มบุ๋มใช่ไหม
เติมฟิลเลอร์เติมฟิลเลอร์ บีบสิวได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย แก้มบุ๋มไงแก้มบุ๋มก็ดึงออก
แก้มบุ๋มดึงออก
หัวเทวดาหัวเทวดา
คลิปนี้มันเป็นคลิปเพื่อความสวยความงามของผู้หญิง FC ที่บางทีดูแล้วอยากให้แฟนทำหรือว่าพาแฟนไปทำสวยงามเนี้ย
วิ ธีง่ายๆที่เขาทำให้ดูก็ไม่ทำ
มันไม่ได้เรื่องใครๆเขาก็ทำหมดแล้วดีแบบนั้นอ่ะอ่ะไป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 อ่ะตัวพาไปแม่กำลังทำอยู่
ไม่จะสักคิ้วยักษ์เหมือนแม่
นี่ดูแม่ดิ
นางยักษ์ขมูขี้เมียหลวง
ตีการได้ไหม
ไม่รู้จักค่ะ
นี่
ไม่รู้จักค่ะ มันไม่ใช่ค่ะไม่ได้ทำ
นี่แหละ
แค่นี้หนูทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ทำปากทำคิ้ว
ทำหน้าใส่ได้นะคะ
เฮ้ย
เออทำหน้าใสไปเลยไปวันนี้
เฮ้ยทำหน้าใสว่ะ
ทำหน้าใสไป
อ๋อ
ใส่หัวไปด้วยไป
ทำยังไงอะทำหน้าใสทำไงอะ
ทำใสอะ ทำไงอะ
อุ้ยต้องไปทำที่พระรามเก้านะ
เออ
อ๋อ
คะ
ที่นี่ไม่มีเครื่อง
ใช่
เอาวันนี้ทำอะไรได้มั่งอะ
วันนี้สักคิ้วสักปากนะคะ
จะสักไปสักไป สักให้มันสีอะไรเจ๊
เขียว
สักดำมันอยากสักดำ
ก็แล้วแต่
แบบเก่งอ่ะ เออ
ก็มี
เหม่งปากดำรู้จักปะ
ดำไปก่อน
เออเอาไหมตาดำดูไหมสักตาขาวได้ไหม ฉีดตาขาวอยากได้เป็นตาดำอ่ะไปเอาจะเอายังไง
แต่มันขาดไม่ได้เลยนะ
เออแต่ว่ามันสักวันเดียวเสร็จไหม เสร็จ
แต่มันต้องซ้ำไงก็
ต้องซ้ำ
เหมือนแม่ใช่ไหมต้องซ้ำ
2-3 เดือนแล้วว่าซ้ำ
แล้วถ้าสักปากนี่คือแบบว่าปากมันจะชมพูเลยเหรอคะ
ปากมัน สว่างกระจ่างใสขึ้นไม่ขอบไม่ค้ำปากเงาขึ้น
อ๋อเงางามเหรอ หัวนมได้ไหมหัวนมดำอ่ะ
ได้ ได้มา
หาเรื่องอักเสบซะแล้ว
สักหัวนมแทน
เออสักนมด้วยไป
เต็มตัว
ไปเถอะ
จะเอายังไง
เดี๋ยวไปคิดก่อนเดี๋ยวขอไปคิด
เอามานั่งคิดมา
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
มาตัว เขาตั้งใจมาแล้ว
โอเค
ตัวจะต้อง สักกับเขาตัวสักหัวนม
อะไรอ่ะ
แล้วพี่โบจะสักปาก
เพื่ออะไร
เป็นเพื่อนเมียไง
ไปเลย
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปแปรงฟันทำความสะอาดปากก่อนนะคะ
ผัวเทวดาผัวเทวดา
ตัว วันนี้ทำอะไร
สักหัวนม ชมพู
โอเค
เอาสีเดิมไปเลยนะคะสีของแม่ลีไปเลย
สีของแม่
สีเหลือเหรอ
ตัวพร้อมยัง สักหัวนมสีชมพู เอาแล้วนะคะ
สองสาม
เอาเลย
ร้องยังหมา
ไอ้ปากไรเหี้ย
เจ็บเหรอ
เอา
โอ้แค่นี้เอง
ยังไม่ได้สักอะไรเลย
พอแล้วเนี่ยบวมมาแล้วเนี่ย
เจ๊หิวหรือเปล่า
พอแล้วพอแล้ว
อะไรไม่อดทนเลย
เอาวันละเข็มพอแค่เจาะเบาหวานกูยังไม่เจาะเลย ไปตัวทำอะไรตัวทำเถอะ
ผัวเทวดาผัวเทวดา
ตอนนี้กำลังมาร์กยาชา
ไฮโซด้วยสักอยู่กับบ้านอ่ะ
เอานะ เนี่ยคนธรรมดาเขาต้องออกไปสักนะ
ใช
VP นะเรียกหมอมาเนี่ย
่ เออ
ดูไว้ดูไว้นี่คนความคนมันยากๆแกสวยนะคนนะ
ใช่ค่ะ
นี่คือยาชา
ยาชา
ไป
20 นาที
ยาวๆไปดูที่มันทำอะไรได้อีกตอนเนี้ยโหเงียบไปก็พักใหญ่แล้วนะ
ยาวๆซื้อมาแปะ อ่า
เอาละเอาละ
เข็มไหมนะคะทุกค
เข็มใหม่
นค่ะ
เริ่ม เดี๋ยวบอกความรู้สึกเลยนะเจ็บไม่เจ็บนะ
อ๋อไม่ต้องทำเพราะว่ากินข้าวที่บ้านต่อแล้ว
โอเค โน
เริ่ม
รู้สึกไหมคะ ไม่เจ็บเออประมาณนี้แหละ
จริงเหรอ เจ็บป่ะ
ก็ไปเรื่อยๆเออ
จริงป่ะ เจ็บไหมจริงไหม
เออ
<laughs> เสร็จแล้วลงไปแล้วโคตรเท่อะ
ลงไปแล้ว เนี่ยแหละก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าหนูตื่นเต้น
เออไม่เจ็บ ไปไม่เจ็บหรือว่าไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหลืออะไรคะ
ไม่เอาแล้วใช่ไหม อ๋อเออเจ๋งว่ะ
เออเนี่ยแหละ
เออโชคดีนะมึง
เออ โชคดีที่มึง
ได้รับคำยืนยันจากพี่โบแล้วครับว่าไม่เจ็บ
Mentiras que pueda creer. Mi fiel cariño se hundió en las penas, sin consolar y sin poder amanecer. Miguel, ya no te esperaré en las noches. Me voy ante la aurora soledad, y aunque todo mi ser te añora.
เป็นไงคะทุกคน
บวมไหมไม่บวมแล้ว
รีวิว หลังการ สักสีปากเอ้ยฝังสีปากนะคะนี่เลยคุณหมอนะคะ เป็นไงคะ
ทำให้ถึงที่เลยค่ะ
นี่ค่ะใครสนใจทักเจนินไปได้เลยนะคะเจนินอยู่ที่ไหนอะคะประจำ
อยู่ที่พระรามเก้าค่ะตรงข้ามเดอะไนน์นะคะ
พระรามเก้า ใครอยู่พระรามเก้านะคะทักไปหาเจนินไลน์แอดอะไรนะคะ
ใช่ NINNINY ค่ะ
มีหัตถกรรมอะไรบ้างคะทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็มีสักคิ้วสักปากนะคะ
สักคิ้วสักปากแล้วก็มีหน้าใสด้วยเนี่ย
ใช่กดสิวกันคิ้วเอยใด
กดสิวกันคิ้วแล้วแบบหน้าใสอะไรเธอมากเลยนะคะอยากไปทำมากเลยอะ
ใช่ แล้วก็ตัวยกกระชับค่ะเธอมาไทยนะคะทำที่พระรามเก้าสาขาเดียวค่ะ
นี่ add ไลน์เจนินไปเลยบอกเลยว่าใครอยากเห็นผลไวนะคะเธอมา
ใช่
ยิงปุ๊บ
หาย ปุ๊บยกเลย
ยกปั๊บเลยเคยทำแล้วค่ะนี่เลยวันนี้ จึ้งมากเหมือนฉีดฟิลเลอร์
ไม่บวมแล้ว เจ็บไหมคะแม่
ก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าทนได้ยาชาแบบตึงๆเลยไปค่ะนี่จ้ะ
ผัวเทวดาผัวเทวดา
ตัว
กูทำไฟจะเสร็จบ้านเอาตัวเฮียอะไรเนี่ย
เสร็จแล้ว
มันเจอกันน่ะต้องรอยุบ
ทำไมอะ มันต้องรอยุบข้างบนมันบวมนิดนึงแต่ว่าข้างล่างไม่บวมเลย แต่ว่าสีมันไม่ใช่สีนี้เดี๋ยวมันก็จะลอกแล้วมันก็จะ อ่อนลง
อ่า
แล้วก็ต้องเติมอีกรอบนึง
เจ็บไหม
ก็
ประมาณสมมติว่าเทียบกับอะไรได้
มันเหมือนกับเลเซอร์อะ
เหรออ๋อจึ๊กจึ๊กจึ๊กงั้นเหรอ
ใช่เหมือนคล้ายๆเลเซอร์ที่แบบว่ามัน
หนังยางดีด
คล้ายๆแบบนั้นนี่ค่ะตอนนี้ถูกใจพี่โบแล้วใครอยากให้มี
เออ
EP หน้าอีกนะคะ
<laughs>
ตัวเขาคิดความสวย EP หน้าของเขาคือเขาจะไปเลเซอร์ขน
ห้ามอะไร
หนวด
โอ้โห
เนี่ย หนวดเยอะมากเลยใครๆก็ทักเหมือนผู้ชาย
อืม ผู้ชายไง
อยากไปเลเซอร์หนวด
เท่มาก
พามันนี่แหละค่ะวันนี้ก็ถ่ายคลิปแบบ real ๆนะไม่ได้บอกพี่ยิ้มแล้วก็ไม่ได้ตั้งตัวเห็นเจนินพี่สาวยิ้มมาสักคิ้วให้แม่เติมคิ้วให้แม่ก็เลย
โอ้โหเออ เรียบร้อย อ่า สักหน่อย
เติมปากสักหน่อยแบบอยากมานานแล้ว
อยากมานานแล้วเลย
ใช่ให้มันรู้ว่ามันเจ็บระดับไหนอะไรเงี้ย
เป็นไงล่ะระดับไหน
มันก็คือเจ็บแบบอยากสวยทนได้อ่ะ
ทนได้ไหม
ทนได้
เออนะอ่ะ
ใช่
ก็ใครสนใจก็จ้างเจ๊ได้
ทักเจนินไป
อันนี้พี่สาวเราเอง
ใช่แล้วใครอยู่แถวพระราม
ใช่
9ใกล้ๆก็ทักเจนินไปเลยนะคะ
อ่ามีหลายคอร์สมีหลายแบบเกี่ยวกับความสวยความงามก็ทักไลน์เจ๊ไปนินนี่อะไรเนี่ย
เจนินมีนี่เนื้อเทอร์มาดึงหน้าแบบว่ายิงที่มันหน้ากระยกกระชับเลยอ่ะ
เออ มี อ่า
30% ยกเลยอ่ะ
อ่า
ใช่พวกเหนียงพวกอะไรเงี้ยเรียบเลย
ใช่ ไปลองดูได้
โอเคสำหรับ EP นี้นะคะก็จุใจแล้ว
ถูกใจตัวเออ
โอเคไปค่ะบ๊ายบายสำหรับคลิปหน้านะคะใครอยาก เดี๋ยวพี่โบจะไปทำอะไรอีกนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนให้ดูแบบเรียวๆเลยวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฉันกล้า